สิบห้านาที
แป้งโรตี
อ่า อ่าสาวเปิ้ลก็ขอผัดเองลูก ก็ให้คนอื่นไปก่อน เออ
เดี๋ยวเห็นถุงเขียนอยู่เนี่ย แล้วให้เปิ้ลถือไปไงว่านี่ไง
นี่ไงคุณเล็กขนมไทย
มาให้บอกว่าให้ถือไปได้เลยมาเขียนชื่อ
ไทย
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนมีมีอีกคนหนึ่งเขาขอผัดเอง
อยู่ตรงซอยหลังสวนเหรอ
ขนมไทย
ตรงนี้เอง ใกล้ๆเนี่ยตึกเนี่ย
ถ้าอาจารย์แต่งที่สอง
ก็ ก็ให้จันแล้วก็แผ่
เอาเนยทาเสร็จ
เสร็จแล้วเนี่ย
ผัดก่อน
มือเปื้อนแล้วเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ก็คือ เดี๋ยวเราฝึกกับผ้าก่อน นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนบางคนก็มือหงายข้างคว่ำข้างหนึ่งแต่โดยส่วนตัวหงายทั้งสองข้างนะครับพอแผ่เสร็จแล้วเนี่ยก็จับชาย จับชายแป้งแล้วก็เหวี่ยงซ้ายมาขวาหรือขวามาซ้ายก็ได้อุ้ยแต่อันเนี้ยไม่ถนัดถนัดซ้ายมาขวา <laughs> ถนัดซ้ายมาขวานะครับจับแล้วก็หมุนชายไปเรื่อยๆลูก เนี่ยหมุนไปสามร้อยหกสิบองศาของชายฟาดไป ขาดเลย อ่ะโอเคนะครับฟาดไปจนยาวประมาณฟุตหนึ่งแล้วก็วนเป็นก้นหอยลูก เสร็จแล้วก็ป้ายเนย แล้วก็พักไว้อีกแป๊บหนึ่งแล้วค่อยแผ่ ในกรณีถ้าเป็นมะตะบะขอไส้อันหนึ่งลูก มะตะบะง่ายมาก มะตะบะแค่แผ่ลูก ไม่ต้องฟาด แผ่ให้ใหญ่กว่าไส้ อ่า โอเคใหญ่กว่าไส้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอามือลูกใส่ไส้ จริงควรเป็นช้อนนะลูกเดี๋ยวมือเปื้อนต้องไปล้าง
นี่ไงผ้าอยู่
อืม เสร็จแล้วจับขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บ อ่าเห็นหน้าหมุน หมุนไป หมุนไป หมุนไปนะเปลี่ยนมือหมุนไปเรื่อยๆสามร้อยหกสิบปึ๊บเห็นหน้ามันก็จะบาง นะบางเป็นแผ่นฟิล์ม อ่าจากนั้นก็ปึ๊บ ปึ๊บไปอยากได้ใหญ่ขนาดไหนก็เนี่ยยาวประมาณฟุตนึงเนี่ยเราก็วนเป็นก้นหอยพอแล้ว นะครับ ถ้าตัวเองจะใส่กล้วยใส่ไข่ก็ตัวเองก็ฟาดฟาดเสร็จแล้วลงทอดแล้วก็กลับกลับสี่เหลี่ยม อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่อันนี้เราทอดเนยน้ำตาลแต่ถ้าใครจะใส่ไข่ก็แผ่ๆไปเลยแล้วก็ไปลงกระทะแต่กระทะเราไม่ได้เป็นกว้างๆแบบนั้นก็อาจจะต้องพักไปก่อนแล้วก็ไปลงในกระทะ นะครับเพราะกระทะเราไม่ได้ใหญ่ อ่าเสร็จแล้วอันนี้พอพักแล้วอันก้อนแรกพักแล้วเนี่ยเราก็มาแผ่ทำเป็นโรตีทั่วไปนมน้ำตาลก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณห้านิ้ว ก็ประมาณ เล็กกว่านี้หน่อยประมาณนี้ ใช่ไหมสากลที่เขาขายกันนะครับก็ขาดได้ แต่ไม่ขาดก็ดี <laughs> งงไหม ไม่งงนะ ก็ลูบๆไปลูกถ้าถ้า มันติดก็แตะเนยไขมัน อืมเนี่ยก็แผ่ๆไปค่อยๆแผ่มันสังเกตมันจะหดเข้าหดออกอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราให้ใหญ่ไปก่อนแล้วก็ค่อย พอมันหดตัวก็จะได้ขนาดพอดี นะครับ ก็ใหญ่กว่าสักห้านิ้วแล้วก็พอมันหดให้มันพอดีแล้วเวลาจับลงกระทะให้จับที่ชายแล้วก็ค่อยๆไปวางลงในกระทะแต่ตอนกระทะก็ ต้อง ใส่เนยลงไปก่อนแล้วก็กระทะร้อนดีก็ใส่แป้งไปแต่ก็อย่าแรงมากเพราะเดี๋ยวมันลงไปแล้วไหม้เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้กรอบก็ทอดไปจนเหลืองๆสีสวยที่คีบกลับ นะครับ ถ้ามันขาดเราก็เอาแป้งเนี่ยมาแปะๆนะครับ แล้วมันก็จะฟาดได้แค่ครั้งเดียวหมายถึงว่าพอวนอย่างเงี้ยแล้วเราจะฟาดอีกไม่ได้แล้ว อืมเพราะว่าเนยมันไปแทรกๆตามชั้นแล้วมันก็จะไม่สามารถรวมเป็นก้อนได้ละ ก็ไปกินกับแกงเขียวก็ได้แกงเนื้อแกงอะไรที่พนงพะแนงเครื่องเคียงแทนข้าว นะจ๊ะ รุ่นตัวเองไม่มีนี่ไม่ได้ขออันนี้ก็ไม่ได้ขอเหมือนกันแต่พอดีมันมีมะตะบะ
มีโรตี มีโรตีอาจารย์แต่ว่าไม่มีมะตะบะ
อ๋อ
โรตีที่แบบเอามาตีตีเองอะ
อ่าอ่าอ่า อ่ะเชิญ
อันนี้คืออะไรคะครู
โรตี
โรตีเฉยๆใช่ไหม
โรตีไม่เฉย
ไม่ใช่มะตะบะใช่ไหมครูคะ
อ่า
โรตีอาบัง
ฝาหอย ฝาหอย ขอที่คีบดีกว่าตะหลิว อันสั้นก็ได้ ขอบคุณค่ะ อยากได้กรอบก็สีเข้มหน่อย
ได้ไหม พอพอได้ไหมพี่
กระดาษที่ไปเอามาอยู่ไหนอะตัวเองขอหน่อย
อยู่อยู่อยู่บนโต๊ะค่ะ
อ่าโอเค
สิบใบ
ตอนเนี้ยสิคะ ตอนเนี้ยสิคะ
อืม
โอเค ไป
อืม โอ้ตักแป้งน้อยไปไหมคะ
ไปใช่ไหมคะ
เอาเหรออ๋อหม้อมันเอียงมาด้านนี้ค่ะ
เติมได้ใช่ไหมคะ
เติมไม่ได้แล้วค่ะหยุดค่ะแป้งด้านแล้วค่ะแคะใหม่ค่ะ
แคะออก
ถ้าถ้าเห็นด้านด้านอย่างเงี้ยเชิญ
ต้องแคะออกด้วยไหมคะ
ปาดออกเลยค่ะจุ่มน้ำเนี่ยเออปาดเลยค่ะ แคะออกเลย เออเห็นว่าแป้งมันด้านเออต้องรีบละเลงและรีบปิดครับ วิตายแล้วไม่อ๋อไม่ไหม้ไว้ย <laughs> ควันขึ้นเฉยๆมาดูเขามากไปหน่อยนะ โอเค
ทำอะไรก็ใส่น้ำมัน
เออมันจะได้อยู่ไม่แตกอ่าพอกระทะร้อนดี น้ำมันยังเยอะไปอยู่พี่เพนเปิดหน่อยดิ ขออภัยมือไม่ว่าง อ่าได้ อย่าใช้ไฟแรงมากนะลูกเดี๋ยวแป้งไม่สุกนะครับ อ้าวเฮ้ย โอเค ประมาณนี้ ใจเย็นๆ ฮะ
มีที่ไหนล่ะ
อ๋อไม่ต้อง <laughs> ใช้เดี๋ยวใช้นี่เอาแต่ลืมไปนักเรียนต้อง
ทำทีหลังทำนี่ก่อนของเขาเดี๋ยวให้เขาทำกันเองนี่ให้เขาดูกัน
อ่า ถ้ามันแตกๆก็ลากๆมาแปะๆ
เดี๋ยวต้องทำกันเองค่ะ
แต่กระทะทอดมะตะบะห้ามไปทอดโรตี
เพราะว่าอะไรคะ
กลิ่นแล้วก็อาจจะมี
เสร็จเสร็จ
มะตะบะแตกออกมาไม่ไหม้ทำให้โรตีไหม้ ค่ะ ได้ได้ได้อุ้ย เส้นมันเป็นแท่งยาวก็ได้แหละก็ปั่นเป็นเกลียวแล้วค่อยๆจมลง ฮะฮะได้ได้อันนี้ก็แหละ ครึ่งหม้อก็พอที่เดียว
อ๋อนี่มะตะบะ
เนี่ยดูว่าแป้งขอบแป้งมันใสนะลูกเห็นนะสีขุ่นกับใสเห็นนะ
ค่ะ
เออแล้วก็ดูว่าเป็นขอบสีน้ำตาลอ่อนแล้วค่อยกลับ ฝักออกมา ใส่ไป อืม ถ้ากลัวด้านข้างไม่สุกอ่ะให้เอา เอ่อตะหลิวสองอันหรือว่าพยางซิลิโคนแล้วก็ตั้งตะแคงอ่ะ
อืม
ทั้งสี่ด้านเลยครับ
แต่เราต้องให้ข้างหน้ากับข้างหลังสุกก่อนถูกไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
สากลเพื่อให้แป้งมันอยู่ทรงก่อนเนาะ ได้ค่ะ อืม ให้สุกประมาณหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้มันไม่แตกออกมาอีก เดี๋ยวอันนี้เร่งไฟได้หน่อยหนึ่งพอพอมัน นิดนึงอ่ะ เพราะอันนี้ด้านนี้จะหนากว่าด้านที่เป็นแป้ง แต่เพราะด้านด้านล่างมันเป็นตะเข็บตะเข็บซ้อนกันสี่ด้านเนี่ยมันก็จะหนากว่าเพราะฉะนั้นควรจะใช้ไฟอ่อนหน่อย เพื่อให้มัน ความหนามันทำให้แป้งความร้อนทำให้แป้งสุก เพราะแป้งมันหนา ไม่มีหายไปไหนวะ <laughs> สีชมพูบานเย็น
จานอะไร
ที่สุดขาว หายไปสองอันแล้วสีขาวกับสีชมพูบานเย็น
เมื่อกี้ยังติดอยู่เลย
อืมไม่ไม่เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
มีแต่สีเขียว
แต่เมื่อวานใช้สวัสดีครับมะตะบะกับโรตีครับแล้วก็สปาเกตตี้ครับผม เนี่ยด้านข้างมันอาจจะมีด้านที่ไม่สุกใช่ไหมครับก็ใช้
อืม
ยาแป้งมันยังขุ่นๆอยู่เออ
อ่าความขาวอ่าฮะ
แป้งมันบางก็จะสุกเร็วกว่านะครับ
โอ้ย โอ้ย
อีกหน่อยแล้วกัน แต่น้ำมันเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าเนยเนยจะไหม้เร็วกว่า สีเปลี่ยนเร็วกว่าอันนี้อันนี้เป็นน้ำมันนะ อ่ะพี่เปิ้ลเตรียมผัด
ค่ะสปาเกตตี้นะคะ
ค่ะ
ใส่น้ำมันหรือว่าใส่เนยคะ
น้ำมันค่ะ เอาอันนี้น่าน้ำมันแต่ว่ามะตะบะใช้เนย
เอา
อ่าเตากลาง
ขอโทษนะคะ
แล้วก็พี่อะไร
หนูก็นึกว่าอ๋อตบตบ
เอาเนย
เอ
ด้วยอืมนุ่มนุ่ม
อ อ่าน้ำตาลค่ะ อ๋อน้ำตาลทรายอันนี้เขาไม่เอาลืมนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่หนูขอแผ่อันนึงได้
โทษที เขานมล้วน
อันนี้พี่พี่
จ้า
พี่นก
พี่เสื้อเหลืองเขาให้ก่อนเลยไหมเขาสั่งชิ้นหนึ่ง
มามา
คนนึงก่อนนะ
เขามาทวงสองรอบแล้วเจ้าหน้าที่ชื่อนกอ่ะอ่าอ่าใครทอด
เอาได้ค่ะได้ค่ะ
ที่ที่ว่า
ล้างกระทะอีกใบสิลูกละจีเลย
อาจารย์คะแล้วเจ้าหน้าที่เป้เขาสปาเกตตี้ไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะนั้นจะเหลือโรตีสองเพราะว่าหนูใส่ในถุงสปาเกตตี้ไว้ให้เขาอ่ะ
มั้ง ไม่รู้เหมือนกันใคร ใครเห็นไหมใครส่งให้เป้บ้างลูก
เพราะว่ามันยังไม่ครบหนูเลยยัง
อาจารย์ขอบคุณมากครับ ครับผมขอบคุณครับ
ไม่ใช่เป้เจ้าหน้าที่อ่ะหนูใส่สปาเกตตี้ไว้เขาแล้วเหลือโรตี
อ้าวแล้วไม่ได้ไปด้วยกันเหรอ